ตอบนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มา ทำภารกิจพิชิตปุ่มครับผม ผมพจนาสินเจริญ ชื่อในคณะชื่อระวังหน่อยนะ รหัส389ครับ
โอ้โหบอกกันแล้วฮะ
เอิร์ธเอิร์ธ
ผม
ชื่อพอไอ้ที่
เออ
โชว์ขาอ่อนครับ รหัส056ครับ
ไม่สั้นครับ07
ซีเบครับ238ครับ
โนวานอนนะฮะ495นะฮะ
ครับตอนนี้เวลา
เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไงไม่รู้
02:45 ครับผม เริ่มเลยดีกว่า
한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 1 더하기 2는 Gwiyomi, 2 더하기 2는 Gwiyomi, 3 더하기 3은 Gwiyomi, 끼끼 Gwiyomi, 끼끼 Gwiyomi, 4 더하기 4도 Gwiyomi, 5 더하기 5도 Gwiyomi, 6 더하기 6은 Gwiyomi, 난 Gwiyomi. 한눈 팔
โชคดีฮะโชคดี